สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับ ก็มาพบกับทุกคนเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาแนะนำต้นโชคเก้าชั้น ต้นใหญ่แล้วนะครับ ต้นนี้ก็ มีความด่าง กระจาย ที่ใบนะครับ แต่เป็นด่าง ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เป็นด่างออกเขียวอ่อนนะครับ ก็กระจาย ทั่วใบนะครับ แต่ด่างไม่ชัดเจนนะครับ ด่างละเลื่อนนะครับ เป็นสเตียเล็กๆนะครับ ก็วันนี้เรามาดูว่า รากของต้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถือว่ามีรากอากาศเยอะนะครับ รากบนวัสดุปลูกนะครับ การ ปลูกโชคเก้าชั้นนะครับ บางครั้งเราก็ต้องมีการ วางแผนนะครับว่า เราจะดำเนิน การปลูกแบบไหนนะครับ บางท่านอาจจะชอบการปลูกแบบการเพาะเมล็ดนะครับ ก็เป็นการขยายพันธุ์ ชนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็ จะมาพูด หลักๆการ ขยายพันธุ์ของโชคเก้าชั้นนะครับ การขยายพันธุ์ก็จะมีหลักๆก็จะสองแบบนะครับ ก็คือเพาะเมล็ดแล้วก็ ยกยอด นะยกยอดหรือแยกหน่อนะครับ ก็จะแยกออกมายกยอดเป็นวิธีหนึ่ง แล้วก็แยกหน่อก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือถ้ายกยอดแล้วหน่อมันก็จะเป็นผลพลอย พ่วงมานะครับ กับการ ยกยอดนะครับ หน่อใหม่ก็จะแตกขึ้นมานะครับ พอเรายกยอดก็จะมี หน่อใหม่ขึ้นมานะครับ บริเวณ โคนใบนะครับ โคนใบเก่านะครับ วันนี้เราจะมาดูว่าการเพาะเมล็ดนะครับ เพาะเมล็ดก็ ก็จะเป็นมีฝักนะครับ ฝักแล้วก็ เฉพาะแบบภาชนะแบบ ไม่มีรูก็ได้นะครับ หรือจะเป็น ภาชนะแบบ แบบตะแกรงก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะ เพาะได้นะครับ เมล็ดนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการยกยอดนะครับ ยกยอดเพื่อที่จะขยายพันธุ์ อย่างน้อยเราก็ต้อง <coughs> เป็นวิธีการหนึ่งที่ ทำให้ สายพันธุ์เดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเราไปเพาะเมล็ดนะครับ ลูกที่ออกมาก็จะไม่เหมือน ไม่เหมือน พ่อเหมือนแม่นะครับ ก็จะอาจจะเปลี่ยนลักษณะต้นไปหรือเปลี่ยน สีสันของต้นไปนะครับ อยู่ที่การผสมเกสรระหว่างเกสรกับ รังไข่ของช่อดอกนะครับ แล้วก็ โชคเก้าชั้นก็ วิธีการแยกหน่อนะครับ หรือวิธีการยกยอดนะครับ ก็จะได้ เหมือนกับต้นแม่นะครับ อาจจะ เหมือนไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีลักษณะคล้ายกันนะครับ ก็จะได้ เชื้อของ ต้นพันธุ์ต้นแม่ ไว้ ไว้เยอะนะครับ ก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกัน ยิ่งถ้ามีความใกล้เคียงกันมากนะครับ ก็จะยิ่งเป็นผลดีนะครับ เราก็จะได้สายพันธุ์ที่นิ่ง แล้วก็สามารถพัฒนาได้ต่อเนื่องต่อไปนะครับ วันนี้เรามาดูลักษณะของต้นนี้นะครับ ต้นนี้เราก็เป็น เป็นไม้เขียวด่างทั่วไปนะครับ แต่เราจะยกยอดไว้ทำจำนวนนะครับ เผื่อ คิดไว้นะครับ เผื่อ หน่อใหม่ ที่เกิดขึ้นนะครับ อาจจะมีความเด่นชัดของ ลักษณะสีสันอาจจะเป็นรุ่นที่ผสมมารุ่นปู่รุ่นย่าคือถอยหลังไปนะครับ อาจจะเป็น สองสาม รุ่นนะครับ ก็อาจจะแสดงลักษณะเด่น ออกมาให้ในในรุ่นที่มาเป็นหน่อรุ่นต่อๆไปนะครับ เราก็หวังว่าฉะนั้นส่วนมากก็จะมีความเด่นชัด ในหน่อที่ขึ้นมานะครับ หลังจากที่เรายกยอดไปแล้วนะครับ หลายๆผู้ที่มีความรู้ผู้ที่เคยแนะนำทางช่องทางต่างๆ ก็ได้พูดไว้นะครับ อุปกรณ์การยกยอดนะครับ ก็จะมี นะครับมีดปลายแหลมนะครับ คมๆหน่อยนะครับ แล้วก็วัสดุปลูกนะครับ แช่น้ำไว้นะครับ แล้วก็ปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยละลายช้าจริงๆก็ยังไม่ควรใส่ครับ แต่เรา ก็ต้องใส่ไว้รองก้นกระถางครับ แล้วก็เอาวัสดุปลูกคลุมไว้ เมื่อ เขาเรายกยอดแล้วเมื่อมีการเดินรากไปแล้ว รากเขาก็จะไปไป ถึงปุ๋ยที่เรา ใช้วัสดุปลูกคลุมไว้นะครับ ก็จะมีการ ดูดซึมนำไปใช้ต่อไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการยกยอดนะครับ ขั้นตอนก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้ ไม่มี ผู้ที่จะมา ถืออุปกรณ์ให้นะครับ เดี๋ยวเราก็ดูก่อนนะครับว่า ตรงไหนควรจะยกนะครับ เริ่มมีรากออกมาเยอะแล้วนะครับ ก็ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อย่าพยายามให้รากเขาช้ำมากนะครับ แล้วก็ น่าจะเหลือไว้สัก สองสามใบนะครับ แทงให้มันทะลุนะครับ อ่า เมื่อทะลุแล้วแล้วเราก็ค่อยดึงนะครับ กดตรงต้นเดิมไว้นะครับ แล้วก็ ดึงออกมาเลยครับ นะครับ ต้นเดิมก็ยังอยู่นะครับ ทีนี้เราก็ ทา ด้วย ปูนแดงนะครับ ทาด้วยปูนแดงนะครับ ครับก็ทาด้วยปูนแดงนะครับ ก็เพื่อป้องกัน อาการ เชื้อรานะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับ ต้นที่ ตัดออกไปนะครับ ถ้าหลังจากนั้นแล้วก็ นำไปลงปลูกในกระถางได้เลยนะครับ ที่เตรียมไว้นะครับ รากตัวนี้ก็ถือว่า มีความสมบูรณ์นะครับกำลังขยาย รากเพิ่มนะครับ เรายกยอดออกมาแล้วเราก็ มีโอกาสที่หน่อใหม่ก็จะเกิดขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ อาจจะยกยอดได้อีกครั้ง พอมีหน่อมีอะไรเกิดขึ้นมานะครับ หรือ มียอดใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้ารากมัน มีจำนวนมากเราก็สามารถยกยอดได้อีกนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามีหน่อขึ้นมาเราก็แยกหน่อได้ครับ แล้วก็วาง ต้นที่เรา วางตรงกลางนะครับ วางตรงกลางแล้วก็ เดี๋ยวเราจะทำการ
ใส่วัสดุปลูกลงไปนะครับ
วางตรงกลางใส่วัสดุปลูกลงไป
พยายามประคองไว้นะครับ แล้วก็ นำวัสดุปลูกลงไปเลยครับ ใส่ให้ทั่วนะครับ โอเคครับ
ก็ไม่ต้องกดแน่นมากนะครับ ก็ให้ วัสดุปลูกเขาได้โปร่งๆไว้นะครับ จะได้ไม่เป็นการบีบรากมากเกินไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ วันนี้เราก็มา แนะนำการยกยอดนะครับ เป็นการขยายพันธุ์โชคโชคเก้าชั้นวิธีหนึ่ง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ